สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม สอง วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วเนาะในหน่วยการเรียนรู้เดิมคือหน่วยการเรียนรู้ที่สี่คือหน่วยการเรียนรู้สุดท้ายของเทอมนี้เนาะ หน่วยการเรียนรู้นี้ชื่อว่าการเคลื่อนที่และแรงในหน่วยการเรียนรู้นี้เราเรียนไปหลายอย่างแล้วเนาะอันแรกคือแรงกิริยาและแรงปฏิกิริยาอันที่สองคือแรงพยุงอันที่สามคือประเภทของแรงเสียดทานใช่ไหมเราเรียนไปแล้วว่าแรงเสียดทานมีสองประเภทคือแรงเสียดทานสถิตและแรงเสียดทานจลน์ถูกป่ะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการนำแรงเสียดทานไปใช้ประโยชน์กันบ้างว่าเราจะสามารถนำเรื่องที่เรียนครั้งที่แล้วเนี่ยไปใช้ประโยชน์ได้ยังไงอะมาดูกันนะ พร้อมแล้วเนาะพร้อมแล้วไป กดไม่ไปด้วยแป๊บหนึ่ง อ่าในใบงานเนี่ย รถ sport car คันนี้ของครูเนี่ยเป็นสีดำใช่ไหมพอครูถ่ายขาวดำไปแต่ความจริงมันเป็นสีแดงเนาะ อ่ะเราเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์จากแรงเสียดทานได้จากการปรับปัจจัยที่มีผลต่อแรงเสียดทาน ให้ตรงกับการนำไปใช้ประโยชน์ปรับยังไงล่ะและอะไรคือปัจจัยที่มีผลต่อแรงเสียดทานบ้างอ่ะมาดู ปัจจัยที่มีผลต่อแรงเสียดทานเนาะอ่ะมีอะไรบ้างอันแรกคือการน้ำหนักของวัตถุ อันแรกก็คือ เราควรลดน้ำหนักของวัตถุโดยการบรรทุกของแค่พอประมาณเพื่อให้แรงเสียดทานลดลงสมมุติว่าถ้ารถบรรทุกบรรทุกของหนักๆมันจะขับเร็วได้ไหมนักเรียน มันก็ขับเร็วไม่ได้เพราะว่ามันจะทรงตัวไม่อยู่ถูกปะเพราะฉะนั้นเวลาเราจะบรรทุกอะไรเราก็บรรทุกแค่พอประมาณไม่ให้รถมันหนักจนเกินไปมันจะได้แบบว่าขับขี่อย่างปลอดภัยเนาะอันแรกคือ เกี่ยวกับเรื่องน้ำหนักของวัตถุนะอันที่สองคือ ปรับพื้นผิวของวัตถุ โดยออกแบบรถยนต์ให้ลู่ลมและเรียบขึ้นเพื่อลดแรงเสียดทานกับอากาศ สมมติว่า อ่ะถ้าเราอยากให้รถมันวิ่งเร็วใช่ป่ะเราก็ต้องออกแบบให้มันเพียวลมดูเร็วๆใช่ไหมแต่ถ้าเราออกแบบรถว่าออกแบบรถมา มีปีกมีนู่นมีนี่มีนั่นมันก็จะปะทะลมเยอะถูกปะเมื่อปะทะลมเยอะสิ่งที่ยื่นออกมาจากตัวรถอะนักเรียนสังเกตรถนะสมมติว่าถ้าถ้าเราแบบว่าทำสิ่งที่ยื่นออกมาจากรถเยอะๆอันนี้ต้านลมเยอะมันจะทำให้การเคลื่อนที่ช้าด้วยอ่ะอันที่สามเรียกว่าปรับสัมประสิทธิ์ของแรงเสียดทานปรับได้ยังไงอะสัมประสิทธิ์ของแรงเสียดทานเนี่ยก็ปรับโดยการเปลี่ยนยางรถยนต์ให้มีดอกยางที่เหมาะสมแทนเพื่อเพิ่มแรงเสียดทานให้ยางรถยนต์เนี่ยมันยึดเกาะถนนได้ดี สมมติว่าถ้าเราใช้ยางที่มันไม่มีประสิทธิภาพอะดอกยางมันหมดสภาพอายุการใช้งานไปแล้วอะมันจะเกาะถนนไหมสมมติว่าไปเจอถนนที่แบบฝนตกถนนลื่นอย่างเงี้ยรถมันจะสะบัดนะนักเรียนเราต้องใช้ยางที่แบบว่าเออมันมีดอกยางที่ เหมาะสมมันก็จะสามารถยึดเกาะถนนได้เมื่อมันเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรขึ้นอ่ะ ปัจจัยที่มีผลต่อแรงเสียดทานมีสามอย่างนะอย่างแรกคืออะไรอย่างแรกคือน้ำหนักของวัตถุลดน้ำหนักของวัตถุอย่างที่สองก็คือปรับพื้นผิวของวัตถุและอย่างที่สามก็คือปรับสัมประสิทธิ์ของแรงเสียดทาน อ่ะมาดูตัวอย่างการใช้ประโยชน์จากการเพิ่มแรงเสียดทานอ่ะเพิ่ม การเพิ่มก็คือการออกแบบหน้ายางรถยนต์ให้เกาะถนนได้ดีไงสมมติว่าถ้าเราไม่เพิ่มแรงเสียดทานในรถในยางรถยนต์อ่ะมันก็จะไม่เสียดทานเพราะฉะนั้นขี่บนถนนมันจะเกาะถนนไหม มันมีทางลื่นแพลดไปแพลดมาแพลดไปแพลดมาลงข้างทางไปถูกไหมอ่ะอันเนี้ยคือเราจำเป็นต้องเพิ่มแรงเสียดทานอ่ะตัวที่สองอีกอันนึงก็คือการออกแบบพื้นผิวถุงมือให้มีผิวขรุขระและจับอุปกรณ์ต่างๆได้ดีสมมติว่าเราถ้าเราใช้ถุงมือทำความสะอาดเนี่ยถ้ามันแบบเป็นเลื่อมๆลื่นๆปุ๊บอะเวลามันโดนฟองโดนอะไรมันก็จะไหลไปกับฟองใช่ป่ะมันก็จะทำความสะอาดได้ไม่ดีปกป้องผิวหนังเราได้ไม่ดีถูกป่ะแต่ถ้ามันมีความแบบว่าหนืดๆหนึบๆหรือเป็นแบบขรุขระเนี่ยมันก็จะเกาะเกาะผิวหนังเราได้ดีเวลาทำความสะอาดมันก็จะไม่ล่นลงอ่ะนักเรียนไม่เชื่อลองไปสังเกตอ่ะ อีกอันนึงก็คือการออกแบบลวดลายพื้นรองเท้าเนี่ยให้เคลื่อนไหวบนพื้นได้คล่องแคล่ว สมมุติว่า รองเท้าอะไรดีรองเท้าสตั๊ดรองเท้าสตั๊ดเวลาเล่นฟุตบอลน่ะสมมติว่าถ้ามันไม่มีปุ่มๆอ่ะนักเรียนว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เวลาแบบวิ่งมาอย่างเร็วเวลาเตะทำไม ล้มบับสิครับนึกสภาพนะครับเออปุ่มหรือลวดลายเนี่ยมันช่วยยังไงช่วยยึดเกาะ พื้นหญ้าพื้นหญ้าพื้นหญ้าหรือพื้นหญ้าเทียมอะไรเงี้ย ให้มันอยู่เพื่อให้มันทรงตัวได้ดีขึ้นอ่ะต่อไปมันมีประโยชน์ด้านการเพิ่มแรงเสียดทานใช่ไหมมันก็ต้องมีประโยชน์จากการลดแรงเสียดทานด้วยและอะไรบ้างที่เราจำเป็นต้องลดแรงเสียดทาน อันแรกคือนี่ เคยขึ้นรถไฟฟ้าไหม รถไฟฟ้าทำไมจะต้องแบบว่ามีลักษณะเรียวๆเพียวๆก็คือเขาออกแบบรูปทรงพาหนะให้เพียวไงเพื่อลดแรงเสียดทานกับอากาศทำให้มันเคลื่อนที่ได้เร็วสมมติว่าออกแบบมาใหญ่มีแบบยื่นกระจกนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยคราวนี้ การขึ้นรถไฟฟ้าของเราเนี่ยจะประหยัดเวลาหรือเสียเวลามันก็จะเสียเวลาถูกไหมแทนที่เราจะประหยัดเวลาถ้าใครขึ้นรถไฟฟ้าจะรู้ว่ามันรถไฟฟ้าไม่มีหน้าต่างไม่มีอะไรยื่นออกไปข้างนอกเลยนะนักเรียนอืม อ่ะอีกตัวหนึ่งการใส่ตลับลูกปืนในพัดลมและมอเตอร์ สำหรับใครที่ช่างแกะช่างเกาช่างอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงแบบถ้าของที่บ้านเสียลองเอามาแกะดูเราจะเห็นตลับลูกปืนเนี่ยพัดลมเนาะ แล้วพวกมอเตอร์เนี่ยเขาใส่ไปทำไมนักเรียน เขาก็ใส่เพื่อทำให้ไม่เกิดเสียงดังไงขณะพัดลมและมอเตอร์หมุนน่ะถ้าถ้า เครื่องใช้ไฟฟ้าเราอ่ะที่มันเป็นระบบหมุนน่ะถ้ามันเสียงดังมากๆมันจะเกิดการเสียดสีการเสียดสีเนี่ยเรียกว่าแรงเสียดทานเมื่อเกิดการเสียดสีปุ๊บเสียดสีกันมากๆทำไม อ่ะ เสียดสีกันมากๆสึกกร่อน ระเบิดไหม้พังถูกไหมเออเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาตลับลูกปืนเนี่ยเข้ามาช่วยเพื่อให้มันลดแรงเสียดทานเพื่อให้มันไม่เสียดสีกันแล้วไม่เกิดการพัง อ่ะอีกอันหนึ่งการใช้น้ำมันหล่อลื่นหยดบริเวณฟันเฟืองเพื่อให้ยานพาหนะเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น บางอย่างอย่างเช่นล้อจักรยานบางทีแบบปั่นไปมันฝืดใช่ไหมเราก็ต้องหาตลับลูกปืนเนี่ยเอาน้ำมันเนี่ยหยอดไป การที่มันฝืดแล้วคือมันมันแห้งนักเรียน เหล็กกับเหล็กมันจะไปสีกันและของแข็งกับของแข็งสีกันอ่ะมันจะทำให้ เหมือนยังไงอ่ะ ล้อมันไม่ค่อยหมุนถูกป่ะแต่ถ้าเราของแข็งกับของเหลวอย่างอย่างเช่นน้ำมันหล่อลื่นอ่ะมันมันมันไม่ได้เสียดสีกันโดยตรงอ่ะเนื้อเหล็กมันไม่ได้เสียดสีกันโดยตรงก็ทำให้จักรยานหมุนลื่นไหลไปง่ายขึ้นเห็นประโยชน์ยังเห็นภาพยัง เราเรียนแต่ละอย่างอ่ะเรียนไปเราไม่ได้เรียนอะไรประโยชน์นะนักเรียนมันสามารถเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้หมดเลยนะลูกอ่ะ มีอีกเรื่องหนึ่งที่นักเรียนควรรู้ก็คือเรื่องประโยชน์ของข้อต่อ คำว่าข้อต่อเนี่ยไม่ใช่ข้อต่ออย่างอื่นเลยนะมันคือข้อต่อในร่างกายของเราเอง ร่างกายของเราเนี่ยมันจะมีระบบการลดแรงเสียดทานพบได้ที่บริเวณไหนข้อต่อของกระดูกเข่าไง ตามเข่าเนี่ยตามข้อพับเนี่ย มันจะมีน้ำน้ำหล่อเลี้ยงนะนักเรียนสมมติว่าถ้าไม่มีน้ำหล่อเลี้ยงทำไมเวลาแบบว่าหนูยืดแขนพับแขนกระดูกเสียดสีกันถูกปะ ถ้ากระดูกเสียดสีกันเนี่ยเกิดแรงเสียดทานปุ๊บเสียดสีไปเสียดสีมาทำไม กระดูกแตกนะนักเรียนกระดูกแตกเกิดอะไรขึ้นเจ็บปวดอ่าแขนพิการไปนู่นนี่นั่นเลยถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ย บริเวณเนี่ยมันก็จะต้องมีของเหลวนะทำหน้าที่เป็นสารหล่อลื่นให้กระดูกเคลื่อนไหวได้ก็คือลดแรงเสียดทานนั่นเองนักเรียนอ่ะ ถ้าขาดของเหลวเหล่านี้จะทำให้ข้อต่อทำงานผิดปกติ ก็เป็นผลให้เข่าบวมหรือข้อพับบวมอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วจะเกิดอาการปวดบริเวณข้อต่อที่ครูบอกเนี่ย แล้วเราเรียกคนอ่ะมีนะมีนะคนที่แบบว่าของเหลวในไขข้อไม่ดีอ่ะเออไม่มีของเหลวหล่อลื่นอ่ะเขาเรียกคนที่แบบปวดตามข้อปวดตามอะไรว่าอะไรรู้ป่ะเขาเรียกว่าโรคไขข้ออักเสบนั่นเอง อ่ะ สรุปเลยนะ วันนี้มันเป็นเรื่องง่ายๆเด้อมันแค่แบบว่านำแรงเสียดทานที่เราเรียนไปครั้งที่แล้วมาใช้ประโยชน์ อ่ะแรงเสียดทานที่เราเรียนไปเนี่ยวันนี้เราเรียนเรื่องการนำไปใช้ประโยชน์นะการนำไปใช้ประโยชน์มีสองแบบก็คือการเพิ่มแรงเสียดทานกับการลดแรงเสียดทานเนาะการเพิ่มแรงเสียดทานก็เช่นการออกแบบลวดลายบนพื้นรองเท้าการออกแบบพื้นกระเบื้องให้มีลายขรุขระอ่ะพื้นกระเบื้องในห้องน้ำทำไมต้องแบบว่าค่อนข้างให้มันขรุขระทำไมไม่ทำเรียบๆลื่นๆอ่ะถ้ามันเรียบๆลื่นๆมันเจอสารทำความสะอาดที่เป็นฟองเจอน้ำเจออะไรไปมีสิทธิ์ล้มหัวฟาดพื้นตายในห้องน้ำสูงมากนะมากนะนักเรียนแต่ถ้าพื้นมันเป็นขรุขระปุ๊บอย่างเงี้ยเออมันก็จะลดความลื่นทำให้เราแบบว่าเออ ไม่ลื่นง่ายขนาดนั้นอ่ะแล้วก็การออกแบบหน้ายางรถยนต์ที่มีลวดลายก็เพื่อเพื่อให้มันยึดเกาะถนนได้ดี ส่วนการลดแรงเสียดทานก็คือการออกแบบรูปทรงพาหนะอย่างเห็นเช่นรถไฟฟ้าอย่างที่ครูบอกว่าให้มันเพียวลมไปเลยอ่ะเพื่อที่มันจะได้ไม่ต้านลมแล้วมันจะได้เคลื่อนที่ได้อย่างเร็วๆแล้วก็การออกแบบชุดว่ายน้ำ ชุดว่ายน้ำนี่ก็ต้อง ทำยังไงก็ได้ให้ลดแรงเสียดทานระหว่างน้ำให้ได้ เพื่อให้เราว่ายน้ำออกไป ถ้าออกแบบชุดว่ายน้ำมาที่มันเทอะทะฟูฟ่องเหมือนชุดมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สเวลาที่เขาประกวดชุดประจำชาติอะไรเงี้ยว่ายน้ำได้ไหมนักเรียน เออ มันก็ว่ายได้ แต่มันก็คงแบบว่ายทุลักทุเล เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้านน้ำไว้หมดไง ชุดว่ายน้ำก็เลยน้อยชิ้น แล้วก็เลยแบบว่าดูแบบเรียบๆไปเลยอ่ะ เพื่อให้แบบมันลดการต้านของน้ำทำให้การว่ายน้ำเร็วมากขึ้น เข้าใจแล้วเนาะ get แล้วเนาะ เข้าใจแล้วทำการบ้าน แล้วส่งมาให้เรียบร้อย แล้วก็พยายามทบทวนเนื้อหาต่างๆ ที่ครูสอน และเรียนมาทั้งหมด เพราะว่าอาทิตย์หน้าน่าจะส่งข้อสอบไปให้ทำแล้วเด้อ อ่ะสำหรับวันนี้ถ้าเข้าใจแล้วก็ทำการบ้านให้เรียบร้อยนะ แล้วอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าถ้าครูส่งข้อสอบไปแล้วครูก็คงไม่ได้อ่านคลิปสอนแล้วเนาะ อ่ะโอเคงั้นคลิปนี้ไว้แค่นี้นะ สวัสดีค่ะ